สวัสดีค่ะแฟนเพจสวทสุไหงโกลกทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาติดตามภารกิจนะคะของนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์นะคะ รองอธิบดีกรมการปกครองตรวจเยี่ยมการออกหนังสือผ่านแดนและภารกิจเกี่ยวกับการข้ามแดนไทยมาเลเซียนะคะ ตอนนี้นะคะสดจากด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มาถึง ที่บริเวณด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะ แล้วก็ได้มีการ ต้อนรับนะคะ
ก็จะใช้ border pass ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้เป็นพาสปอร์ตครับ ก็ตอนนี้เข้าออกได้แค่บุคคลนะครับ แล้วก็รถบรรทุกสินค้า ส่วนรถยนต์ส่วนบุคคลก็จะมีเริ่มเริ่มทดลองวันที่ เจ็ดหน้านี้ครับ ครับ ก็ก็ใกล้เคียงครับ border pass มีปัญหาอะไร border pass ก็ก็ปกติอยู่ครับช่วงนี้ แต่ว่าก็อาจจะจะมีคล้ายๆตากใบที่ว่าน่าจะนำเรียนท่านแล้วอย่างเช่น เลขไปซ้ำกับพาสปอร์ตรุ่นเก่าที่ว่าขึ้นต้นด้วย เอ เอ อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับมีช่วงที่ผ่านมาก็จะมีประมาณสองรายครับที่ผมตรวจพบครับ แต่ว่าก็ได้แนะนำเขาว่าถ้ามีความจำเป็นที่เดินทางจริงก็อาจจะปรับไปใช้พาสปอร์ตหรือว่า อาจจะถ้าติดขัดเรื่อง border pass ก็ไปลองไปติดต่อทางอำเภอดูครับ ก็พร้อมพร้อมอำนวยความสะดวกให้ประชาชนครับ
ทราบเรื่องเมื่อกี้แล้ว
ครับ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 ท่านครับ
ด่านหัวหน้าด่านควบคุมโรค ก็จะมีคนไทยที่มาเลเซียค่ะปล่อยมาแบบไม่ลงทะเบียน Swab Pass ค่ะก็จะไม่จะไม่ต้องช่วยคนไทยที่อยู่หน้าด่าน ค่ะเข้าไปได้ผ่านวิธีระบุข้อมูลค่ะ
เราต้อง เอ ที เค ป่ะไม่ต้องนะ
ไม่ต้องแล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องมี
ต้อง
เอ ที เค ไม่ต้อง อาร์ ที พี ซี อาร์ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีบางส่วนนะคะที่ มาเลเซียปล่อยมาแล้วแบบไม่มีวัคซีนครบอะค่ะ
อ่า
ทางด่านควบคุมโรคค่ะจะต้อง เอ ที เค แล้วก็ออก ตามตามตามที่เห็นสมควรนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้คนคงเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น ตอนนี้ศุลกากรมีปัญหา
ก็ยังไม่มีปัญหาการนำเข้าส่งออกยังได้ปกติ ก็เดี๋ยววันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดถ้ากระบวนการลด คนคนเข้าออกได้ ก็ทางปกติทางด่านมีวิธีทำอยู่แล้วเหมือนวิธีเดิมครับท่าน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
น้อยกว่าเรา
ใช่น้อยกว่าเยอะครับน้อยกว่าเยอะน้อยกว่าเยอะ ใช่ครับ ลดลงคือปริมาณสินค้าที่ไม่ลดลงเพราะว่าจังหวัดนราธิวาสเปิดเฉพาะด่านจังหวัดโลกด่านเดียว ด่านตากใบกับด่านภูเก็ตตาเอ่อไม่ไม่ทางด่านทางมาเลเซียเขาปิด ก็เลยมาปฏิบัติที่การที่ด่านโลกด่านเดียวครับท่าน
อย่า ร้อนโทษที
ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> ยืนตากแดด
เชิญครับ
ค่ะก็ได้มีการรายงานเบื้องต้นนะคะในของปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะในการอ ของหนังสือผ่านแดนนะคะ สำหรับด่านพรมแดนไทยมาเลเซียนะคะก็ได้มีการเปิดประเทศทางบกนะคะที่ทางไทยนะคะเปิด โดยไทยนะคะเปิดประเทศนะคะ
โทษนะคะ
นี่นะคะก็มาด้านในนะคะของอาคารเพื่อที่จะดูในเรื่องของการ ให้บริการนะคะเรื่องของผ่านแดนค่ะ เปิดได้ไหม
อันนี้ของด่านควบคุมโรค ต้องสแกน คิว อาร์โค้ดด้านหน้าตรงที่ ได้ ก็แค่มาวัดไข้ถามอาการเบื้องต้นนะคะก็จะเรียบร้อยขั้นตอนนี้ก็จากนั้นก็จะเป็นตมหก ของของของด่านศุลกากรเอ้ยของตมค่ะแล้วก็มาจ็อบได้เลยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> ตั้งแต่ก่อนปลายพฤษภาเนี่ยนะ
ค่ะ
เจอมั้งไหมโควิด
ยังไม่เจอค่ะเพราะว่าปกติแล้วคนที่ใช้ border pass หรือ passport เนี่ยถ้า passport นั้นก็จะสแกนแล้วก็ approve มาก่อนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วอย่างถ้าเกิดว่าถือ border pass อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามา walk in เดินเข้ามาได้เลยอะค่ะก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ที่มันมีไอ้ไข้ใหม่อะไรนะ
อ่าฝีดาษลิงเหรอคะ
เออ
ค่ะ
ทางนี้มีมี
อ่าตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะก็พยายามวัดไข้ทุกครั้งก็คือเข้าทุกเคสอะค่ะต้องมีการวัดไข้ อ่าอุณหภูมิเกินสามสิบแปดองศานี่อาจจะต้องให้เขานั่งรอก่อนนะคะ
ของมาเลมาเลมีตรวจพบไหมที่ด่าน
แล้วก็สังเกตอาการ เออ ยังค่ะยังค่ะแต่ฝั่งเราเนี่ยก็พยายามคัดกรองแล้วก็สังเกตอาการผู้เดินทางอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้
ค่ะก็ช่วยช่วยทุกอย่างค่ะคนไทยที่เดินออกมาเพราะว่าคนแถวนี้จะภาษา อ่านอย่างอย่าง น้อยอยู่อะค่ะอาจจะต้องช่วยเหลือเรื่องของการลงทะเบียน
อืม แล้วก็ทำไงก็แจ้งนายอยู่
เอ่อนั่นแหละค่ะก็ช่วยถ้าเกิดเหมือนถ้าเกิดว่าคนที่แบบมีอายุอายุน้อยๆหน่อยอะค่ะยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยถ้าอ่านหนังสือได้ก็จะให้สอนเขาลงทะเบียนแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนคุณตาคุณยายแก่ๆเงี้ยค่ะไม่มีสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยทางด่านก็ต้องช่วยอะค่ะ
อ่า อืม
ยังไงก็ต้องช่วยให้ให้พ้นมาเพราะว่ามาเลเซียก็คือผลักดันมาเรียบร้อยจ้องจ้องแบบดื้อๆเลยอะค่ะ
เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
คนก็ <coughs> ทางมาเลที่ ไม่ได้มาสองปีเนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะมาเยอะขึ้น
เขา happy ค่ะบางทีก็คือมาตอนเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็กลับสักเกือบเกือบทุ่มอะค่ะมาเที่ยวมาดูบรรยากาศของอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยค่ะ
อ่า อืม อืม
คนคนแถวนี้จะนิยมใช้ border pass ครับ
ก่อนนะคะ
หลักๆก็จะมีครอบมีครัวหรือมีทั้งสองฝั่งครับท่านครับหรือไม่ก็เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดนี้ครับเป็นหลัก
ค่ะ เป็นญาติพี่น้องกันนะคะซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ ตามที่ผมเคยบอกว่าร้อยละแปดสิบจะใช้ border pass ข้ามไปข้ามมาครับ
อืม
พวกพาสปอร์ตจะแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวไอ้พวกสถานบริการอะไรเปิดก็
ครับ
จะมีกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ต้องการมาเยอะ
ครับ
โดยรวมก็ไม่มี ด้านนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
ก็ ถึงที่ตามไป แต่ตรงนี้เมื่อกี้ที่ตากใบก็ยัง
เป็นโต๊ะเล็กๆใช่ไหมคะ
เออเออเอออธิการนี่ไม่มีนะ
ไม่มีที่กั้น
อืมเนี่ยดูมาตรฐานหน่อย
ค่ะ ที่ที่แจ้งให้ทราบอะค่ะว่าเป็นตองแปดอะค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร จัดจัดมาทุกวันไหมทุกวันอืม คืนนี้จะเมื่อกี้ว่าอะไรนะตองแปด
ตองแปดอะค่ะแต่ว่าก็คือเปลี่ยนเป็น
อืม
Q alert อะค่ะที่ที่ใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็สแกนแล้วก็คนผู้เดินทางเนี้ยเขาก็จะพิมพ์ชื่อที่อยู่ค่ะข้อมูลก็จะไหลกันไปคือเจ้าหน้าที่ก็จะอ่าสะดวกขึ้นไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวก็คือรวดเร็วด้วยค่ะ
ก็ทีเข้าไป
อันนี้ Thailand Pass คือคนไทยอย่างที่แจ้งให้ทราบอะค่ะไม่ได้ลงทะเบียนมาเราก็ให้ให้เขาสแกนแล้วก็ลงทะเบียนน้องๆทหารก็ช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งอะค่ะ
มีปัญหาข้อขัดข้องอะไรไหม ไม่มี อืมอันนี้ก็ต้องอธิบายหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อธิบาย
อธิบาย
อืม อืมอืม
สื่อสารกับชาวมาเลได้
อืม แล้วพิมพ์ภาษาอะไร
ภาษาภาษาอังกฤษค่ะภาษาอังกฤษ
เดวีป่ะ อ๋อ
ภาษาอังกฤษข้อมูลจะมีอยู่สามภาษาเลยค่ะภาษาไทยภาษารูมีแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนไทยที่เข้ามาก็จะใช้ภาษาไทย
อ่า
ถ้าคนมาเลก็จะเป็นภาษารูมีนะคะ
อืม
ต่างชาติก็มีให้เลือกทั้งสามทั้งสามภาษาเลย
ทหารเราก็ต้องเชี่ยวชาญทั้งสามภาษา
เดี๋ยวเราไปดูในการกรอกข้อมูลนะคะที่ทาง อันนี้เป็นการกรอกข้อมูลนะคะ ในการเข้าผ่านแดนไทยมาเลเซียนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะของทหาร ให้คำแนะนำอยู่นะคะ
ช่วงหลังก็จะโควิดโล่งหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ โควิดระบาดก็ปรับตามสถานการณ์ครับสถานการณ์ปกติก็จะเริ่มที่การ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้มี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ทางด้านในอำเภอนะคะได้มีการชี้แจงนะคะทำความเข้าใจในเรื่องของการให้บริการด่านพรมแดนอยู่นะคะ
ช่วงนี้ก็จะเช็คว่า
อืม
ค่ะนี่เป็นความห่วงใยของกรมการปกครองนะคะที่ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมเรื่องของการเดินทางรองรับการเปิดประเทศทางบกนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองอธิบดีกรมการปกครองด้วยนะคะว่าภารกิจในครั้งนี้ท่านมาด้วยเรื่องใดบ้างนะคะ
ถ้าถ้ารถสูงนิยมตั้งได้ คนที่ใหญ่
ซ้ำเลยนะ
ท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ขาย ข้ามมาโรงแรมกินข้าวมาเที่ยวฝั่งเรานะเม็ดเงินมาใช้สักเม็ดส่วนใหญ่ก็นิยมมาวันศุกร์
อ่า
เที่ยวคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์สายๆก็เดินทางกลับมาเลยครับจะเป็นประมาณนี้ครับวงรอบ
เดี๋ยวสักสักระยะหนึ่ง
ครับ
ระยะหนึ่ง รถรถเขาว่าจะให้ข้ามเมื่อไหร่นะ
เออ
ยัง
หนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดนี่เป็นการชั่วคราวการตัดสินใจของรัฐกลันตัน
มิถุนานะ อืม
แต่รัฐบาลกลางเนี่ย
สะเดา
เมื่อเมื่อวานผมประชุมกับ รองปลัดกระทรวงต่างประเทศแกก็รับปากว่าเดี๋ยวแกจะทำเรื่องนี้เสนอไปที่มาเล
แต่สะเดาเหมือนรถข้ามได้แล้วนี่
ครับเข้าได้
สะเดา
มาเลมาประกาศไม่คุมอย่างที่ผมบอก
อืมอืมอืม
อนุญาตเฉพาะภาคตะวันออกกับภาคใต้
อืม
กลันตันเราภาคเหนือ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ท่านหัวหน้า นายด่าน
อ๋อครับ ของของที่นี่ ที่นี่เป็น รายได้กับกระดาว ดาวอันดับหนึ่ง ใช่ ที่นี่เป็นอันดับ
ค่ะตอนนี้ท่านรองอธิบดีกรมการปกครองนะคะก็ได้พูดคุยกับนายด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะคะ ภารกิจของท่านรองอธิบดีกรมการปกครองครั้งนี้นะคะก็คือเรื่องของการมาติดตามพื้นที่ชายแดนนะคะเรื่องของการออกหนังสือผ่านแดนเรื่องของหนังสือเดินทางเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศนะคะเพื่อที่จะมาติดตามเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็แนวทางที่จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนนี้อย่าลืมนะคะว่าจะเป็นการอนุโลมพิเศษสำหรับผู้ที่จะเดินทางโดยนำยานพาหนะ เดินทางข้ามข้ามประเทศนะคะระหว่างไทยมาเลเซียด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าคุณต้องลงทะเบียน เอ่อเข้ามาเลเซียแล้วก็ลงทะเบียนเดินทางกลับมาไทยนะคะถึงจะได้รับอนุญาตในการนำยานพาหนะเข้ามาด้วยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ กว่าสองปีนะคะที่บรรยากาศแบบนี้ห่างหายไปนะคะเนื่องจากว่าพอปิดประเทศเนี่ยก็จะไม่มีการเดินทางระหว่างประเทศการเดินทางของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะลงพื้นที่ก็น้อยลงนะคะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วแล้วก็ปลายเดือนมิถุนายนแว่วๆมานะคะบางพื้นที่เนี่ยจะได้รับการอนุญาตคือสามารถถอดหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลุ้นว่านราธิวาสของเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเนื่องจากว่าเราเองเป็นพื้นที่นำร่องเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย มาลุ้นกันนะคะแต่ว่าจากการสอบถามหลายๆท่านเขาบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยจนชินแล้ว ก็อยากจะสวมต่อนะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันแอดมินแล้วก็ทีมงานก็รู้สึกว่าสวมหน้ากากอนามัยก็ดีปลอดภัยแล้วก็มั่นใจว่าเราจะไม่ติดเชื้อ เอ่อเชื้อโรคอื่นๆด้วยนะคะไม่เฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ขณะนี้นะคะในภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะมีท่านนายอำเภออนิรุทธบัวอ่อน ร่วมเฟรมนะคะแล้วก็นายรุ่งเรืองที่มาบุตรผู้ช่วยสบตนะคะ นายด่านศุลกากรสุไหงโกลกแล้วก็ตมนะคะ นี้สามอำเภอของจังหวัดนราธิวาสก็คือตากใบ แว้งสุไหงโกลกนะคะก็คือเปิดให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทาง เฉพาะตัวบุคคลนะคะเฉพาะตัวบุคคลยานพาหนะจะให้เดินทางได้เฉพาะวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนนะคะใครที่มีแผนเดินทางช่วงหนึ่งถึงเจ็ดคุณสามารถนำรถเข้ามาได้แต่ถ้า คุณมีเวลาในการเดินทางเนี่ยมากกว่าเจ็ดวันนะคะขอแนะนำว่าอย่านำรถเข้ามานะคะเพราะว่าก็จะติดอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียเนื่องจากว่า หลังจากวันที่เจ็ดก็จะปิดเหมือนเดิมนะคะไม่ให้ยานพาหนะเดินทางเข้าออกนะคะ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงจาก มาเลเซียนะคะเพราะว่าไทยตอนนี้เนี่ยอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะอนุญาตให้มีการนำยานพาหนะเดินทางเข้าออกได้ติดอยู่ที่มาเลเซียนะคะ
เมื่อวานประชุมก็ว่าที่นี่น่าน่าจะเปิดก่อนเพราะว่ามาเลเขาให้ความสนใจ แล้วมาเลออกแบบเอง
ที่ต่อไปก็คนข้ามเยอะนะ
คะจะขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดนะคะ
สวท
สวทสุไหงโกลกค่ะไลฟ์สดอยู่นะคะ
ครับ
อยากจะสัมภาษณ์เรื่องของภารกิจที่ลงพื้นที่ชายแดนนะคะ
ครับ
ว่ามาดำเนินการอะไรอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ครับวันนี้ผมและข้าราชการจากกรมการปกครองนะครับเรามารายการในพื้นที่นะครับด้วยภารกิจ ของกรมการปกครองนะครับ การแรกก็มาในเรื่องของประชุม หารือในเรื่องของชุดคุ้มครองตำบลนะครับในพื้นที่ การที่สองเนี่ยในเรื่องของ พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือช่วยประชาสัมพันธ์ในประเด็นหลักๆในปีนี้รัฐบาลซาอุกำหนดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเดินทางไปแสวงบุญเนี่ย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า คน เป็นการแจ้งกระทันหันเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเราก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ เนื่องจากกระทันหันเลยมีพี่น้องประชาชนลงทะเบียน สามพัน กว่าคน เขากำหนดเงื่อนไขคือหนึ่งต้องมีอายุต่ำกว่าหกสิบห้าปี นะครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนไข้การหลังแอ่น ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ไปที่นู่นต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดนะครับต้องมีประกันโควิด และเงื่อนไขสำคัญเนี่ยต้องมีฉีดวัคซีน สองเข็ม และต้องเหมือนกัน อันนี้เนี่ยของเราวันก่อนเรามีการฉีดเข็มไขว้ ถ้าเข็มไขว้ซาอุก็คง คงจะไม่รับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนถึงพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปแสวงบุญนะครับถ้าหากว่าฉีด วัคซีนเข็มไขว้แล้ว ต้องไปเข็มหนึ่ง ให้เหมือนสองเข็มให้เหมือนสองเข็มแรกที่เคยฉีดไว้เข็มใดก็ได้นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งเนี่ย ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ถ้าตรวจพบโควิด หรือเป็นบวกเนี่ยเดินทางไม่ได้ ทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับวัคซีนฉีดไม่ฉีดสองเข็มหรือว่าตรวจพบโควิดเดินทางไม่ได้ พี่น้องที่จ่ายเงินไปแล้วจะได้เงินคืนเพียงบางส่วนเท่านั้น นะครับเงินที่เตรียมไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้คืนไม่หมด เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ตั้งใจไป หนึ่งต้องฉีดวัคซีนสองเข็ม สองเนี่ยต้องรักษาสุขภาพ อย่าให้ติดโควิดนะครับ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เรามาเนี่ยเราก็มาดูในเรื่องของการผ่านแดนซึ่งกรมการปกครองก็รับผิดชอบในเรื่องของการทำหนังสือผ่านแดนหรือ border pass นะครับวันนี้เราก็มาดูทั้งด่านที่ตากใบแล้วก็ที่นี่นะครับเพราะเนื่องจากทางสบค ได้เปิดให้เดินทางได้ตั้งแต่ หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดสองปีเนี่ยด่านปิด ก่อนโควิดคนเดินทางเยอะ ตอนนี้ก็จากสถานการณ์แล้วก็เริ่มเริ่มเดินทางกันขึ้นนะครับซึ่งจากการสอบถามทางผู้รับผิดชอบแล้วก็ไม่พบปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เรียนว่าพี่น้องสามารถเดินทางได้ตามปกติครับ
แล้วทางกรมการปกครองเองมีส่วนสนับสนุนเรื่องของการไปประกอบพิธีฮัจญ์ยังไงบ้างคะ
การประกอบประกอบพิธีฮัจญ์นะครับเราได้มีการประชุมคณะกรรมการฮัจญ์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ ไป ตั้งคณะกรรมการไปติดต่อประสานงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งในเรื่องที่พักนะครับในเรื่องอาหาร ซึ่งนโยบายของท่านอธิบดีกรมการปกครองคือต้องการให้ดูแลพี่น้องประชาชน ให้ไปแสวงบุญได้อย่าง มีอุปสรรคมีปัญหาให้น้อยที่สุดอุปสรรคปัญหาที่เคยมีเนี่ยเราก็พยายามลดจะพยายามไม่ให้มี แล้วก็ในปีนี้ พี่น้องประชาชนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีเครื่องบินจาก สนามบินนราธิวาส สองเที่ยวบิน จากหาดใหญ่ห้าเที่ยวบินนะครับที่เหลือก็เป็นจากสุวรรณภูมิครับ
ลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกมีการกำชับอะไรท่านนายอำเภอหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพื้นที่ชายแดนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ปัญหาชายแดนตอนนี้ก็ที่คุยกับทางนายอำเภอและผู้เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยทุกหน่วยงานถือว่าประสานงานกันได้ดีนะครับบูรณาการกันได้ดี
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะเอ่อช่วยย้ำความสำคัญให้พี่น้องประชาชนฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องของชายแดนเรามีการดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนที่ต้องการทำหนังสือผ่านแดนเพื่อเดินทางไปทางมาเลเซียเนี่ยนะ สามารถติดต่อได้ที่ว่าการอำเภอนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เรามีระบบการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ พี่น้องสามารถลดขั้นตอนลดเวลาในการมาติดต่อได้โดยการลงทะเบียนทางโทรศัพท์มือถือ มาถึงที่อำเภอก็ยื่นโทรศัพท์ให้เจ้าที่ได้เลยนะครับใช้เวลานิดเดียวฮะ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกันต่อนะคะเมื่อสักครู่นะคะจากที่การให้สัมภาษณ์นะคะซึ่งก็สร้างความมั่นใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของหนังสือผ่านแดนนะคะและก็ในเรื่องของการเดินทาง ระหว่างไทยกับมาเลเซียด้วยนะคะ
ก็มีเดินตามตามมา
นี่ก็จะเป็นการเก็บ เก็บภาพที่ระลึกนะคะ นี่นะคะก็เป็นการเก็บภาพที่ระลึกนะคะของ ท่าน รองปลัด รองอธิบดีกรมการปกครองนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.แล้วก็นายด่านแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะกับภารกิจนะคะของรองอธิบดีกรมการปกครองนะคะที่ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อติดตามในเรื่องของการทำหนังสือผ่านแดนนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของหนังสือผ่านแดนด้วยนะคะนี่สดๆร้อนๆเลยนะคะที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกค่ะ
ระหว่างนี้เราก็ให้ชมบรรยากาศนะคะที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลก
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีพี่น้องนะคะที่ทยอยกันเดินทางออกจากประเทศ
มีพี่น้องประชาชนนะคะ เดินทาง ค่ะ
ก็เข้ามาในประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะกับการไลฟ์สดนะคะภารกิจของรองอธิบดีกรมการปกครองนะคะที่เดินทางมาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกับภารกิจการติดตามนะคะการให้บริการหนังสือผ่านแดนที่ด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมหมดเวลาแล้วนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จริงๆก็ดูแลสามจุดครับ